สวัสดีค่ะ ท่านผู้ชมทุกท่านนะคะ วันนี้เรามาอยู่กันที่ตำบลดอนข่อยอำเภอกำแพงแสนจังหวัดนครปฐมนะคะ ซึ่งในคลิปนี้เราจะพามาดูการตักร่องสวน จากพื้นที่ที่เดิมเนี่ยเป็นพื้นที่บ่อกุ้งนะคะ แล้วลูกค้าต้องการให้ตักเป็นร่องสวนเพื่อปลูกต้นไม้นะคะ เรามาดูทางด้านนี้กันค่ะ จากแต่เดิมซึ่งเป็นบ่อกุ้งนะคะ เราก็ทำการตักพื้นที่วางผังงาน โดยการที่ทำให้มีคันเดินล้อมรอบที่นะคะ จากอันนี้จะเป็นคันที่ถนนรถเข้าได้ ด้านนี้นะคะก็จะเป็นพื้นที่ที่เราตักร่องสวนแล้วนะคะ ขนาดของหลังร่องก็จะกว้างอยู่ที่ประมาณ 7 เมตรนะคะ ที่แมคโครทำงานอยู่ขณะนี้นะคะ เป็นการตักหัวสกัดเพื่อให้เปิดเป็นท้องร่องนะคะ โดยจะได้มีน้ำล้อมรอบถึงกันหมดทุกด้านนะคะ งานอยู่เนี่ยค่ะ เราเป็นการตักหัวสกัดเพื่อให้เรือที่เราทำการลดน้ำเนี่ยค่ะ สามารถวิ่งวนได้รอบนะคะ ซึ่งเวลาตักเสร็จเรียบร้อยแล้วอะค่ะ สภาพก็จะเป็นอย่างด้านนี้ ก็คือเราจะเห็นบริเวณท้องน้ำแล้วก็สามารถวิ่งเรือได้รอบนะคะ ค่ะ ด้านนี้ก็จะเป็นการตักเพื่อเปิดหัวเขาเรียกว่าเปิดหัวนะคะ และบริเวณของส่วนของหัวร่องทุกๆร่องนะคะ เราจะมีการมนเพื่อให้เวลาที่เราใช้เรือในการรดน้ำในการพ่นยาเนี่ยสามารถเลี้ยวได้โดยที่ไม่ติดขอบไม่ติดด้านใดด้านหนึ่งนะคะ การออกแบบพื้นที่นะคะ ลูกค้าแจ้งความประสงค์มาว่าต้องการปลูกมะพร้าว ซึ่งเราก็ออกแบบให้เป็นการปลูกได้แบบ2แถวบนหลังร่องเดียวกันนะคะ คือปลูกด้านซ้ายและด้านขวา โดยหลังร่องเนี่ยจะมีขนาดกว้างอยู่ประมาณ 7 เมตรนะคะ ในส่วนของท้องน้ำเนี่ยตักอยู่ที่1.50 เมตร พร้อมทั้งการทำชานร่องก็คือมันจะมีชานร่องอย่างนี้อยู่แล้วนะคะ ที่แต่ละพื้นที่นะคะ เราต้องสำรวจดูพื้นที่ก่อน โดยส่วนใหญ่เราจะแนะนำให้ทำคันล้อมที่อยู่รอบด้านบริเวณสวนเนี่ยค่ะ ให้มีความสูงเพื่อที่ว่าหนึ่งเราจะได้กันน้ำในช่วงหน้าน้ำเพื่อไม่ให้น้ำ ล้นเข้ามาในสวนนะคะ โดยการทำคันรอบด้านให้มีความสูงมากขึ้นนะคะ และมาทางด้านนี้เราจะมาดูแหล่งน้ำเข้าออกนะคะ สวนฝั่งด้านขวามือด้านนี้ค่ะ คือด้านหน้าเนี่ยติดกับคลองนะคะ เขาก็จะทำการเจาะ เป็นบ่อขึ้นมา เพื่อให้มีน้ำระบายเข้ามานะคะ แล้วก็ทำการฝังท่อในการที่จะใช้เปิดปิด น้ำเข้าออกในการปล่อยน้ำเข้าออกสวนนะคะ เราก็จะทำการวางท่อฝังท่อให้ลูกค้าเป็น ที่เรียบร้อยค่ะ ในส่วนของการตักพื้นที่สวนตรงนี้นะคะ เราอำนวยความสะดวกให้ลูกค้าทุกอย่างตั้งแต่เรื่องของการเลือกแมคโครนะคะ ซึ่งเป็นแมคโครของทีมงานของสวนณัฐนันท์ค่ะ ใช้คนขับที่มีประสบการณ์นะคะ มากกว่า 25 ปี มาทำการตักสวนให้กับลูกค้านะคะ คือลูกค้าต้องการทั้งระบบ เราก็เลยเริ่มจากการทำร่องสวน และเดี๋ยวเราจะมาทำการปลูกต้นพันธุ์ให้ลูกค้ากันด้วยค่ะ ผู้ที่สนใจนะคะ ต้องการให้ทางทีมงานของสวนณัฐนันท์เป็นผู้ดูแลออกแบบในเรื่องของงานสวนการจัดการสวนให้นะคะ ก็สามารถติดต่อได้ที่เบอร์ 0909491814 ได้ทั้งโทรและได้ทั้งไลน์นะคะ ถ้ายังไงในคลิปนี้ก็ฝากทุกท่านช่วยกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ให้กับทางช่องของสวนณัฐนันท์ Channel ด้วยนะคะ ขอบพระคุณค่ะ